ตอนนี้ผมอยู่ที่ชลบุรีนะครับ และผมกดแกร็บวินนะครับ รู้ไหมว่าได้ใครนะครับ นี่พี่เขากำลังใกล้ถึงแล้วนะครับ นู่มาแล้ว พี่บาสโนบุใช่ไหมครับ
ครับพี่นกสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
เดี๋ยวรับขึ้นรถเลยอ่ะนี่หมวกกันน็อกครับผม
อยู่ชล ผมอยากไปหาพี่เป้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมพาไป
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ ดีใจมากเลยพี่บาสโนบุโอ้ย
ผมพาไป
ดีใจมากเลยครับ
พาไปหาคนราชาปลาเผา
โอ้ยไปครับ บ้านพี่เป้อยู่ไกลอีกไหมครับ
อยู่ไม่ไกลแล้วครับ
โอ้ย
ใกล้ใกล้ใกล้ถึงแล้ว
โชคดีมากเลยครับ เรียกแกร็บวินได้พี่เฉยเลย ผม เอฟ ซี พี่ตั้งนานแล้วครับ
โอ้ยผมก็ ติดตามพี่อยู่เหมือนกันว่าลูกค้าหน้าคุ้นๆแน่
โอ้ย เออ ว่าแล้วคนขับชื่อคุ้นๆ
ครับ
ตอนนี้เราก็ไปที่พี่เป้กันนะครับไปกันเลย
ครับผม เย้ เดี๋ยวคุยกับพ่อเดี๋ยวยาว
เราต้องพูดได้ โอ้ยสวัสดีครับ
โอ้ยเจอแล้ว
เจอแล้วเป้
วันนี้มาทำภารกิจพอดีเลยนะ ผมมีไอ้นี่ทำพอดีเลยนะแต่ช่องผมไม่ได้ถ่ายนะพี่
ใช่ โอ้ยอยากเจอตัวจริงมากอืม
แต่ช่องพี่ถ่ายได้เต็มที่เลยแต่ว่าผมช่องผมไม่ได้ถ่าย
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับเดี๋ยววันนี้เราสนุกกัน
สนุกกันครับ ทั้งคืนเลยทั้งวันเลย
บังเอิญบังเอิญพอดีแหละผมผมไปเจอยายแกแบบ
อืม
ยายแกแบบไม่มีไม่มีบ้าน
เอาจริงเหรอ
คือแกเล่าเมื่อคืนผมไปนั่งฟังแกจนเช้าเลยนะ
ครับ
แกแกบอกว่าผัวแกติดคุก
โอ้
แล้วทีเนี้ยผัวแกออกจากคุกมากลายเป็นผัวแกไปมีเมียใหม่แล้วทิ้งแก
โอ้น่าสงสารจัง แล้วยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อืม โหยคือยายจำอายุตัวเองไม่ได้เลยพี่เมื่อวานผมถามแกบอกสามสิบสี่สิบแต่จริงไม่ใช่ดูจากดูจากแกแล้วน่าจะประมาณคิดว่าน่าห้าสิบหกสิบแล้ว คือแก่มาก
แล้วแล้วเราจะไปตามหายายที่ไหนกัน
ผมไม่รู้เลย
เรายังไม่มีไม่รู้ไม่มีเบอร์ติดต่อคือเราต้องขับรถไปหา
ไม่รู้อะไรเลย ไม่มีเบอร์ อ่ะโทรศัพท์แกโดนขโมย
โทรศัพท์โดนขโมย
เงินแกโดนขโมย
เงินโดนขโมย
โฉนดที่ดินบ้านเบิร์นแกบอกแกโดนขโมยหมดเลยแกเอาออกมา
โอ้โห แบบนี้
แล้วแกก็แบบว่าอยู่ข้างถนนเป็น homeless นะพี่แบบว่า
ครับ
มาเป็นประมาณปีกว่าๆแล้วแกบอกผม
โอ้แล้วชีวิตกว่าจะผ่านแต่ละคืนได้
อืมใช่ เมื่อคืนแกนั่งตบยุงอยู่แล้วผมขับรถผ่านพอดี ผมก็เลยแวะไปไอ้นี่แกพอดีก็นั่งคุยแกสนุกดี นี่แหละปัญหาคือไม่รู้แกอยู่ไหน
ตามหากัน
ตอนกลางวันนะเนาะ
คือละแวกโซนนี้ประมาณสองกิโลไม่เกิน ผมคิดว่าน่าจะเจอแก
อืม แกสูงไหม
อ่ะมี
เออ มีรูปไหม เดี๋ยวเราจะได้สังเกตกัน
โอเคบ๊ายบาย
นี่ยายใส่ชุดดำ
เออเขาต้องใส่ชุดเดิมเดิมอยู่
อ่าเดี๋ยวดู อ่ะชุดดำแล้วแกใส่ชุดนี้มาเป็นปีแล้วแกบอกว่าแกอยากอาบน้ำมากแกอยากอาบน้ำแกอยากกินอ่าราดหน้าราดหน้าทะเล
ครับ อืม อืม
แล้วก็อยากได้กางเกงใหม่
อืม
วันนี้ผมก็เลยสัญญาแกเมื่อคืนว่าโอเควันนี้จะพาไป
สุดยอดเลยครับ
อืม
งั้นผมขอไปติดตามด้วยนะครับ
จัดไป พี่ได้เลย มาจังหวะได้คอนเทนต์พอดี
ใช่
นี่แกคนนี้ครับ
อุ้ย
อืมยายน่าสงสาร
ห้าสิบหกสิบแล้ว
ห้าสิบหกสิบแล้วแต่แกจำอายุตัวเองไม่ได้นะแกบอกแกสามสิบสี่สิบอยู่
มากเลย อืม
อุ้ยยังวัยรุ่นอยู่เลยแกยังวัย
ยังสวยวัยรุ่นอยู่
ยัง
รุ่นอยู่เลยดิ
ยังวัยรุ่นอยู่เลยแล้วเปิดเพลงอะไรแกร้องได้หมดเลยนะเมื่อวาน
เฮ้ย
อืม
สุรพลสมบัติเจริญ
อ่า
ได้หมดเลย
ไป เราลุยกัน
ไป
จัดไป
เดี๋ยวผมจะให้ตีละแวกกรอบหายาย
Let's go
มีปากซอย ยายไม่ได้ไปไหนเลยยายอยู่ที่เดิม
ไปไปดูยายกัน
ยายอยู่ที่เดิมเลย
ดูยายกัน นี่เราพายายไปอาบน้ำกันนะครับเดี๋ยว
แล้วเมื่อเช้าแกนั่งไงว่าแดดก็ร้อน โอ้โห
แกนั่งทั้งวันเลยนะ
แกนั่งทั้งวันเลยอ่ะ
แล้วถ้าฝนตกอีกโอ้โห
แกซวยเลย
ไม่นึกถึงสภาพเลย
ยาย
ยายสวัสดีครับ
ยังอยู่
เออไม่อยู่นี่ไปไหนอ่ะ
เอาแล้วยายกินย่างข้าว
โอ้ยกินไม่ได้
กินหมดยัง ข้าวกินหมดยังเนี่ย
กินไม่ลง
ทำไมอ่ะ
ไม่
เมื่อย วันนี้บอกว่าจะทำอะไรจำได้ไหม
เออ
บอกว่าจะพาไปไหนอาบน้ำใช่ไหม แล้วอะไรอีก
ได้ที่ไหนอ่ะ
อาบที่ ที่ไหนดี หรือว่า
วัดเนี่ยยาย
โอ้ยไม่เข้า
ทำไมอ่ะ ร้อน ซื้อเสื้อผ้าให้ใหม่อีกนะวันนี้ จำได้ไหมเนี่ยเมื่อคืนเราคุยอะไรกันไว้บ้างอะ
ไม่จำได้อยู่
ซื้อเสื้อผ้าให้ใหม่อีก
แล้วจะถ่ายทำไมอ่ะลูก
ไหนเลยยาย
อืมแล้วไม่ร้อนอ่ะยาย
ตอน
แรง
ไม่มีแรงอีก
อ่า
ข้าวน้ำเนื้อหมดยังจะซื้อให้เมื่อคืน
โอ้ยมีได้อะไรเนี่ย
ยายเดี๋ยวซื้อกางเกงให้นะ
อ่า
ยายไปเตรียมตัวอาบน้ำเดี๋ยวซื้อสบู่ก่อนยายเอาอะไรสบู่
มีละ
ไหนสบู่อยู่ไหนดูหน่อย
มีชมพู
สบู่สระหัวนะ
เออของแฟบแค่นั้นแหละ
แฟบมันสระหัวไม่ได้ แฟบเอาไว้ทำ
โอ้ซื้อมาแล้ว
แฟบเอาไว้ซักผ้า
ชมพูสระผมมาซื้อมาแล้วนี่สระแล้วเนี่ย
สระแล้ว
เออ
แล้วก็สบู่ สบู่มีไหมสบู่
สบู่ไม่ใช้หรอก
ถ้าคุณหนูเนี่ยมีไหม
ผ้าขนหนู
ถ้าคุณหนู
มีไหม
ผ้าขนหนูดีผ้าขนหนูนี่ของจีนเนี่ย
ของไทยก็มีนี่ผ้าเช็ดตัวเนี่ย
ผ้าเช็ดตัว
เคยเคยเคยใช้อยู่เขาไปทวงที่บ้านน่ะ
รอ
เขาบอกว่าอย่าใช้นะเป็นของจีน
โอ้
รอ
ผ้าขนหนูอ่ะ
อย่าอย่าใช้เป็นของกิน
ของจีน
ของจีน
โอ้ของจีน
เราไม่ใช่คนจีนไม่ต้องใช้ก็ว่า
รอ โอ้ผ้าขนหนู
เช็ดตัวไง
มีตั้งหลายผืนนะเขาไม่ให้ใช้หรอก
ยายก็เปียกแล้วก็ใส่เสื้อผ้าเลยไม่ต้องเช็ดตัว
ไม่ต้องเช็ดตัวใช่ไหม
อ่า
ยายไปอาบน้ำกันเดี๋ยวซื้อเสื้อผ้าก่อนซื้อเสื้อผ้าใหม่ก่อน อันนี้น่าจะมีขายนี่
ร้านสังกะสี
ถังกระสีนี่แหละไม่มีเหลือหรอกไปดูเสื้อผ้ายาย
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดชากนิมิตวิทยาหนองซ้ำซากเฮ้ย หนองซ้ำซาก ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดแล้วนะครับเพื่อมาซื้อเสื้อผ้าให้คุณยายนะครับนำทีมโดยเป้ราชาปลาเผานะครับนี่ ไปกันเลยครับเลือกซื้อเสื้อผ้าให้คุณยายกัน
สนุกแล้วพี่วันนี้ชีวิตไม่รู้อะไรบ้างชีวิตผมเนี่ย
ครับ
รัด let's go เออพอแกอาจจะ
เกงน้ำไปตัว
แบบ feel แบบ
เออ
อยากใส่ขายาวบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
ร้อยเดียวขายาว
จัดไปครับ
เออนั่นแหละ ห้าตัว
ฮัด
ผมตื่นมาผมกินอย่างเดียว
ที่บ้านกินทั้งวัน
นี่ทั้งวัน
เรียบร้อยครับ เจ็ดบาท
ครับ
โอเคครับ
แล้วไปวิธีไหมซื้อน้ำซื้อน้ำ
อ่ะได้ได้เสื้อธรรมดาไง
อ่า
ธรรมดาธรรมดาโอเคพอละ
อีกสักตัวไหม
อีกสักตัวจัดไป
ยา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 
ครับ
อ่า ขอบคุณนะ
ครับครับ ขอบคุณครับพี่ ครับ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 พี่ ครับครับพี่ครับครับพี่สวัสดีครับไม่ได้ไปแล้ววันนี้ พี่มีกีโต้ไหมนี่ รุ่นนี้
ไหน ผ้าใบ
ภาพเท้าแตะครับ ไม่มีเหรอ
ไม่มีค่ะกีโต้อะมีแต่
อ่า มีแต่กีตาร์เอาไปทำอะไรไปดีดเลย
มีแกมโบมีแอตต้าอะไรพวกนี้ลูก
อ๋อ ถ้ากีโต้ไม่มี
ใช่ครับ
ถูกอย่างทั้งนั้นเลย
เฮ้ยโอ้ยอย่าไม่ตัดออกนะสี่สิบห้า
อุ้ย ตัดออก
อันตราย
ตัดออกกัดทิ้งเหรอ ตัดออกอากาศ
เออตัดออกอากาศ ไม่เคยเห็นแน่เลยอ๋อ
ไม่อ่ะป้าไม่สังเกต
อ๋อ
ครับผม
ขอบคุณครับ
โอ้ ตากล้องหน้าไปอยู่ช่องเจ็ด ที่เราอยู่ช่องเจ็ดบอกเลยว่าเฮ้ยรถรถรถมาแล้วครับทุกคนครับเรากำลังจะข้ามถนนกันนะครับตอนนี้ครับ
ดูซ้ายดูขวาให้ดีนะครับ
ซ้ายดูขวานี่เด็กเรียนนะไม่รู้ว่า เดี๋ยวเราจะโบกมือให้เด็กเรียนก่อนนะไม่รู้เด็กเรียน เอฟ ซี เราเปล่า เออน้องจำเราได้ด้วยนะ
ครับ
น้องจำเราได้นะแต่ไม่กล้าเสียงดังนะกลัวพ่อด่า อุ้ยน้องจำเราได้ด้วยนะ
ครับ
ใช่ผมไอ้นี่ติดตามพี่อยู่
จริงปะเนี่ยจับมือหนึ่งที
ใช่
พี่เขาชื่ออะไร
พี่เลี้ยงเลยอะติดตามพี่พี่เลี้ยงเลยยายกินไหมยายกินไหมผมเลี้ยง
อ๋อ
ยายต้องกินแล้วโหใส่เสื้อลิเวอร์พูลด้วยเมื่อคืนตกรอบลิเวอร์พูล
เออกินเลยน้ำอ้อยหวานหวาน
พี่นี่ยายเก็บตังค์ให้ผมเลยนะยายเอาไหนครับยายสั่งเลย
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับเต็มที่เลยไม่เป็นไรครับ ได้พี่พี่พี่จ่ายให้ไม่เป็นไรมาสั่งเลย
ยายแก้วเล็กก็พอค่ะ
ไม่เป็นไรยายเอาแบบ จริงๆยายสั่งเป็นขวดเก็บไปกินที่บ้านอีกได้นะ ยายไม่เอาเหรอ
ไม่เอาค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ พี่เห็นยายตั้งแต่พี่
สู้ๆนะครับยาย
ตั้งแต่พี่ตัวเล็กๆพี่ยายตั้งแต่พี่ตอนเด็กๆแล้ว
จ้า สวยลูก
บ๊ายบายครับ
ค่ะ
คนร้อยครับห้าสิบบาท
ครับ ขอบคุณครับ
เอฟ ซี เยอะกว่าแถวนี้แปลกๆรีบไปเถอะ นอนดึกไงติดนอน
เมื่อคืนดูไงลิเวอร์พูลโอ้โหเรียบร้อยเลย
โอ้โห
เซ็งเลย
ไม่อยากพูดเลย
ดูไม่อะไรผมแม่งแทงอ่ะ ขอลูกเดียวแม่งไม่ยิงอ่ะโอ้โหแม่งไปสองหนึ่งก็ได้ตกรอบไปไม่เป็นไรให้เขาหน่อยเขาไม่ได้ไม่เคยได้แชมป์เลยไงคาราบาวครับใช่ไหมทีมนั้นน่ะเขาไม่เคยได้แชมป์เลยเจ็ดสิบปีแล้วไงให้เขาหน่อยแล้วเราได้มาสองสามแชมป์แล้วใช่ไหม
แม่ง ใช่
อันนี้ซื้ออะไรครับเนี่ย
เอามารับของครับ
รับออเดอร์เอาแก๊ปมาเหรอ
รับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับครับเดี๋ยว
พี่บงพี่บาสก็อยู่นี่บาสโนบุ เขาเข้าไปทั้งหมดว่าทีมงานเรา เพิ่งของผมจะได้เข้ามา เอฟ ซี แม่งเต็มว่ะ
ไม่ไม่ไม่สปอนนะตัดออก
เอาไม่สปอน
ไม่สปอยตัดออก เฮ้ยเอ็มร้อยสิบสปอนผมโชว์ได้ไม่เป็นไรเอ็มร้อยสิบสปอนผม ไม่สปอนพี่
ดู
ยายนี้กางเกงใหม่เสื้อผ้าใหม่
ทั้งกะทั้งตลาด
นี่อันนี้กางเกงนะยายอ่ะ
อ่า
อ่ะนี่กางเกงครับ โอ้ยายช่วยถือน้อยหนัก อันนี้เสื้อ
โอ้โหหลายสีอ่ะ
เสื้อใหม่ยาย หลายสีด้วย
เหรอ
อืม อันนี้สบู่ยาสระผมแปรงสีฟันอาบน้ำ
โอ้โห
แล้วก็รองเท้าใหม่ยายอ่ะแต่ลองใส่ดูก่อนผมไม่รู้ว่ายายใส่ได้เปล่านะผมว่าน่าจะได้เลย
แป้ง
อ่ะ
ไหนดูดิ
ยายลองใส่รองเท้าก่อน อ่ะ อ่ะ พอดีเป๊ะเป็นไง
อืม
เฮ้ยมันหล่อขึ้นเลยยายเป็นไง
เฮ้ย
เฮ้ย หล่อขึ้นเลย
ไม่เคยใส่รองเท้าสวม
จริงปะเนี่ยใส่แต่แบบไหนอะใส่แบบนั้นนะ
อ่า หนีบเออ
แต่แต่วันนี้ซื้อใหม่ให้แล้วไงเรียบร้อย
ร้อยอ่ะ
ยายเก็บถุงไว้ไหม
เออมา หมดแล้ว
ยายไปอาบน้ำเองใช่ไหม
อ่า
โอเคอาบน้ำนะเดี๋ยวคืนนี้ผมมาเอาราดหน้าทะเลมาให้
อ่าโอเค
ข้าวเย็น ชนหมัดกันหนึ่งที เฮ้ยยายชนหมัดเป็นด้วย